แก่นสารของแผนของการปรองดองจริงๆนั้นอยู่ที่กระบวนการห้าข้อ แต่ว่าตั้งแต่วันที่ผมประกาศแผนนี้ไปนั้นนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของการยุบสภาไปด้วยเนี่ยแน่นอนครับความสนใจของสื่อสารมวลชนโดยเฉพาะคอการเมืองและก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของพี่น้องประชาชนนั้น ก็อยู่ที่เรื่องของการกำหนดวันเลือกตั้ง ก็ทำให้มีคำถามต่างๆมากมายมากครับว่าเอ๊ะกระบวนการปรองดองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วหรือ มันเป็นเรื่องซึ่งไปขัดกับสิ่งที่ผมเคยพูดก่อนหน้านี้หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนิติรัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การที่เราจะต้องเอ่อดูคำตอบทางการเมืองโดยไม่กระทบกับเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายและความมั่นคง ผมขอเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับว่ามีหลายคนสอบถามมามากว่า ในเมื่อรัฐบาลบอกว่าในขณะนี้มีกลุ่มผู้ก่อการร้ายอยู่เหตุใดจึงจะไปปรองดองกับผู้ก่อการร้าย ขอเรียนให้ชัดนะครับว่า แผนทั้งห้าข้อซึ่งผมได้เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ ไม่มีตรงไหนเลยครับ ที่เราจะไป ปรองดองกับผู้ก่อการร้ายหรือผู้ที่กระทำการที่ผิดกฎหมาย เพราะในแผนทั้งห้าข้อนั้นไม่มีส่วนใดทั้งสิ้นครับ ที่จะไปเป็นการนิรโทษกรรมในคดีอาญาต่างๆผู้ที่กระทำความผิดมีความผิดเหมือนเดิม จะต้องถูกดำเนินคดีเหมือนเดิมเป้าหมายของเราก็คือการจับกุมดำเนินคดี ซึ่งในขณะนี้ก็จะเห็นครับว่าหน่วยงานต่างๆก็ทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือกรมสอบสวนคดีพิเศษและ ดี เอส ไอ นั้นสามารถที่จะดำเนินการหรือดำเนินคดีในเรื่องนี้มีความก้าวหน้าไปมาก เพราะว่าได้มีการจับกุมทั้งคน ทั้งมีการยึดอาวุธมีการสอบสวนแล้วสามารถที่จะขยายผลมองเห็นภาพของเครือข่ายของการก่อการร้ายที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอย้ำนะครับไม่มีตรงไหนเลยในแผนของการปรองดองที่บอกว่าเราไปจับมือไปสมยอมไปปรองดองกับผู้ก่อการร้าย พี่น้องประชาชนจะได้มีความมั่นใจ ก็มีคำถามต่อไปครับว่าแล้วมีการพูดถึงเรื่องการจัดการเลือกตั้งในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนั้น เพราะอะไร ผมก็ได้เรียนกับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนะครับว่าการแก้ไขปัญหาความแตกแยกในสังคมนั้น เราจำเป็นที่จะต้องมีการแก้ไขปัญหา ในทางการเมืองด้วย ก่อนหน้านี้ผมใช้คำใช้ใช้คำว่าเราจะต้องมีคำตอบทางการเมือง ซึ่งเดินคู่ขนานและแยกออกจากการทำงานทางด้านกฎหมายและความมั่นคง ตั้งแต่ไหนแต่ไรครับตั้งแต่ผมมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมไม่เคยปฏิเสธแนวคิดในเรื่องของการยุบสภา เพราะทราบว่ามันมีความขัดแย้งทางการเมืองมีการวิพากษ์วิจารณ์ที่บอกว่าอยากจะเห็นประชาชนนั้นมีโอกาสที่จะตัดสินใจ ในการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง ปลายปีที่แล้วตั้งแต่กลางปีที่แล้วล่ะครับ ผมได้พูดว่าการยุบสภาน่าจะเกิดขึ้นได้เนี่ยถ้าเรามีเงื่อนไขสามเงื่อนไขหนึ่งเศรษฐกิจฟื้นสองเราตกลงกันเรื่องกติกาได้และสามบรรยากาศของบ้านเมืองนั้นเอื้ออำนวยให้มีความสงบสุขทำให้การเลือกตั้งนั้นเป็นการเลือกตั้งที่เสรีเป็นธรรมนะครับและไม่มีความรุนแรงหรือปราศจากความรุนแรง ปลายปีประมาณเดือนธันวาคมครับผมยังเคยตกลงกับวิปฝ่ายค้านวิปวุฒิสภาผ่านวิปรัฐบาล ว่าถ้านำเอาหกประเด็นซึ่งคณะกรรมการสมานฉันท์พูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาทำประชามติและรัฐสภาเคารพผลของการทำประชามตินั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยเมื่อไหร่ก็จะจัดให้มีการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นการที่ผมพูดถึงเรื่องของการที่จะมีการจัดการเลือกตั้งในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนั้นยังอยู่บนพื้นฐานหลักคิดเดิม ไม่ใช่เป็นเรื่องของการจำนนต่อการเรียกร้องโดยวิธีการที่ไม่ถูกต้องซึ่งเขาเรียกร้องนั้นหมายถึงว่ายุบสภากันวันนี้พรุ่งนี้สิบห้าวันสามสิบวัน ไม่ใช่ครับ แต่